หนูมา เดินมา เดินออกมา เดินออกมาเร็ว เนี่ยมาทางนี้ไม่ไปทางนู้นค่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ ออกกำลังกายกับรถคันใหม่ คนเก่ง ฮึบ เดิน เหนื่อยยังลูก เหนื่อยมาหามาม่ามา เดินมานี่มา หนูเดินมาหามาม่าแล้ว คนเก่งมาม่าเลยมาหามาม่าหน่อยนะ เหนื่อยไหมคะ หนูเหนื่อยไหม ฮะ หนูเหนื่อยหรือยัง หืม เหนื่อยยังลูก พักเหนื่อยก่อนนะ แป๊บนึง พักเหนื่อยก่อนนะคะ ฮะ <laughs> พักเหนื่อยก่อนนะ ฮะ โอ้ พักเหนื่อยก่อนนะคะ โอเค ป๊าป๊ามา โอเค หายเหนื่อยแล้วเหรอลูก เห็นป๊าป๊า หายเหนื่อยแล้วเหรอ ทางไหน หนูจะไปทางไหนคะ ไปทางไหน มาเดินมา